ครับเราก็อยู่ที่บ้านน้ำผุดเขาใหญ่ครับ บริเวณด้านหน้าก็จะมี ร้านขายอาหาร มีร้านอาหารแล้วก็มีที่จอดรถครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ แถวแถว ที่จอดรถครับตลาด ข้างใน ไม่มีห้องน้ำครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกัน ครับ ก็จะมีร้านอาหารอยู่ ทางด้านนี้ มีร้านอาหารมีร้านขายของที่ระลึกครับ แล้วก็มี ศาลด้วย นะครับ ก็จะมี สโลบาร์ ครับ ด้านนอกก็จะมีสโลบาร์ อยู่ตรงใกล้ๆตลาดครับ ทางลงน้ำผุด ก็จะอยู่ ทางด้านหน้าของเราตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านในน้ำผุดก็จะมีนี่ครับ มีเป็นธารน้ำตก แล้วก็จะมี เรือ ให้นักท่องเที่ยวได้พายครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านใน น้ำผุดที่เขาใหญ่ครับ อืม กิ้งก่าอีกัวน่า รูปปั้นครับ นะครับ ก็จะมีเสื้อ ชูชีพ ให้เช่านะครับ เช่าเรือพายตรงนี้ นี่ครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ ที่น้ำผุดเดี๋ยวเราเข้าไปถาม ราคาเช่าเรือเท่าไหร่ โทษครับพี่ ค่าเช่าเรือเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าระยะใกล้คนละร้อยระยะไกลคนละร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อมันมันรอบไหมครับ
ไม่ไม่ไม่อ้อมครับพายไปพายมากลับ
อ๋อ ไปกลับใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศด้านใน น้ำผุดที่เขาใหญ่ครับก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ ไกลก็ละร้อย ครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ น้ำผุด พี่ พี่คนละหรือลำละนะ
คนครับ
ต่อคนใช่ไหมอ๋อครับ คนละไกลก็คนละร้อยไกลหน่อยก็คนละร้อย
เป็นระยะไกลอ่ะจะมีสตาฟลำไทยลำหนึ่ง
อ๋อครับ
จะไปดูแลความปลอดภัยให้
ครับ
แล้วก็บอกนักเที่ยวครับ
อ๋อ ครับ
ว่าขับเรือเนี้ย
อ๋อครับผม นี่ครับที่เจ้าหน้าที่ ก็อธิบายให้เรียบร้อยครับ ก็จะมีสองเส้นทางครับไปฝั่งทางด้านนี้ด้วย <coughs> นะครับ น้ำก็จะไหลมาจากฝั่งทางด้านนี้ นะครับเดี๋ยวเรา เดินไปดูอีกฝั่งครับ น้ำผุดน้ำผุดที่เขาใหญ่ครับ ก็ นะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็เด็กๆก็ เล่นน้ำครับ อืม วันนี้ก็อากาศเย็นๆครับไม่ร้อนมาก ครับช่วงนี้ก็ บ่ายสองโมงกว่าๆ ครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่ น้ำผุดเขาใหญ่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็นักท่องเที่ยวเยอะหน่อยครับ เดี๋ยวเราเดิน ไปดูข้างหน้าครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ข้ามฝั่งน่าจะเปียก โอเคครับเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้ากัน นะครับ กับบรรยากาศช่วง บ่ายๆวันอาทิตย์ครับ นี่ ด้านล่างก็จะมี การเล่นน้ำเสื้อชูชีพก็มีให้เช่าครับ นี่ครับ ก็จะมี น้องๆเด็กๆก็ เล่นน้ำครับโซนฝั่งทางด้านนี้ โซนทางด้านนี้เด็กๆเยอะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดู ด้านบนก็ โซนด้านบน ถัดขึ้นมาหน่อยก็น่าจะเป็นโซนที่ ผู้ใหญ่เล่นครับ อืม นี่ครับ ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนที่ผู้ใหญ่เล่นเยอะหน่อยครับ ห้ามลงเล่นบ่อนี้ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นน้ำผุดต้นน้ำผุดครับ ต้นน้ำผุดก็จะอยู่ ทางด้านนี้ นี่ครับ แล้วก็จะไหลลงไปสู่ด้านล่าง ที่เราเดินขึ้นมาครับ นี่ครับ น้ำก็จะผุดขึ้นจาก บ่อนี้ครับ นี่ครับที่เราเห็นฟองอากาศขึ้น จากตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอ สักพักหนึ่ง น่าจะมีฟองอากาศขึ้นมาอีกครับ ตรงนี้ตรงด้านหน้าของเราก็จะเป็น น้ำที่ ผุดขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่น้ำผุดขึ้นเยอะหน่อยครับเพราะว่าเรามองเห็นเอ่อคลื่นคลื่นน้ำ ที่ผุดขึ้นมาจากใต้น้ำครับ อืมบริเวณนี้ ก็ เอ่อเขาจะกั้นไว้ไม่ให้ ลงเล่นบริเวณที่เป็นบ่อน้ำผุดนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นต้นน้ำ ของ บ่อน้ำผุด ที่เขาใหญ่ครับ อืม ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับ ก็ ถ้าดูใกล้ก็จะ มองเห็นคลื่น ที่ผุดมาจากใต้น้ำ ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เนี่ยเครื่องมาจากแถว
นะครับ
ๆมาจากเขา
<laughs>
น้ำไหลมาจากเขา
แห้งแล้งอะไรอย่างนี้ละมั้ง ถ้าแห้งแล้งน้ำมันก็ต้องแบบแห้งนะไม่รู้แต่อันนี้มันไม่เคยแห้งแสดงว่ามีน้ำผุดขึ้นมาจากตรงนี้
ครับนี่ครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ มาชมบ่อน้ำผุดเยอะครับ
แต่มันก็นั่น น้ำก็ใสน้ำเยอะนะผุดเยอะนะ
อืม
น้ำน้ำเรามันมีประจุไฟฟ้าแบบนี้
ครับ
น้ำมันอาจจะมีสารอะไรบางอย่างที่มันเป็นตัวนำไฟฟ้าได้กระแสทั่วไปอะค่ะ อ้อดูดน้ำผุดไปใช้เป็นประปาในหมู่บ้านเอาเอาเอาน้ำจากนี้ไปเป็นน้ำประปา เอาดูดขึ้นไปปั๊มไฟ
โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินมาทางด้านนี้ต่อครับ ก็ ตรงนี้ก็จะกั้นไว้ไม่ให้นักท่องเที่ยว ลงเล่นน้ำบริเวณที่ น้ำผุดผุดขึ้นมาครับ ทางด้านขวามือของเราตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำผุด ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือก็ นักท่องเที่ยวสามารถ
ต้องไหลแรง
ลงเล่นได้ครับ
มันมาเรื่อยๆอยู่นะคะเนี่ยตาน้ำมันใหญ่
ครับ เอามือไปลองมันไหลแรง
น้ำมันอุ่นใช่ไหม
อืม
ไม่ครับเย็น น้ำเย็น น้ำเย็นเลย
ครับ บรรยากาศยามบ่ายที่น้ำผุดเขาใหญ่ครับ
น้ำเย็น
คนลงเล่นน้ำก็ เยอะครับวันนี้สนุกสนานกันไป ที่ น้ำผุดเขาใหญ่
น้ำเย็น
นะครับ
น้ำ ผุดแรงไหม
อืม อืม
เราได้ว่ายน้ำทุกวันแล้วเราก็อยากเล่นน้ำ เห็นน้ำแล้วอยากเล่นเลย
บรรยากาศ
ถอดรองเท้า
ด้านบนก็
เขาไม่ให้ลง
มีนั่งชิลด้านบนเลยครับ อืม
อ่าเนี่ยถอดรองเท้ามา
อืม นี่ครับกับบรรยากาศ ช่วงบ่าย การเล่นน้ำที่น้ำผุดเขาใหญ่ครับ บรรยากาศก็คึกคักครับวันนี้ อืมครับ นี่ครับ กับบรรยากาศการโดดน้ำที่น้ำผุด เขาใหญ่ครับ อืม นี่ครับเดี๋ยวเรา เดินไปดูอีกด้านหนึ่ง ครับ ฝั่งโซนทางด้านนี้ก็จะมี นักท่องเที่ยวมา พักผ่อนหย่อนใจ กับวันหยุด ที่น้ำผุดเขาใหญ่ครับ ก็บรรยากาศก็คึกคักครับ นี่ครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดที่น้ำผุดเขาใหญ่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเรา จะ ออกจากน้ำผุดแล้วไปที่เขาใหญ่กันต่อครับ เดี๋ยวเรา ลง สู่ด้านล่าง กลับกันดีกว่า กลับกัน นะครับ อยู่ที่น้ำผุด เขาใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเช่าเรือพาย โอเคครับอันนี้ก็ขอปิดคลิป น้ำผุดเขาใหญ่ไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับ ครับ